สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมปริศนากันจานะครับจาก Audiophile Videophile Channel นะครับวันนี้ผมมาเยี่ยมนะครับห้องฟังของคุณหมอ Tee Prasert นะครับเรามีนัดพิเศษแล้วกันกับคุณหมอแล้วก็กับเฮียฉา K Studio นะครับแต่ผมยังไม่บอกว่าเรามีนัดเรื่องอะไรกันเราจะพาขึ้นไปห้องฟังของคุณหมอไปดูกันว่ามีทีเด็ดอะไรอยู่ในนั้นนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ในห้องฟังของคุณหมอ Tee Prasert นะครับก็ระหว่างรอเฮียฉานะครับคุณวัฒนาประเสริฐนาสางจาก K Studio ที่จะเอา Super Tweeter Enigma Sopranino มาส่งให้คุณหมอแล้วก็มาติดตั้งแล้วก็รอคุณหมอมาพูดคุยกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมนะครับ system ของคุณหมอ ที่ผมได้สอบถามจากทางผู้ช่วยของคุณหมอก่อนว่าณปัจจุบันเนี้ย system ของคุณหมอตอนเนี้ย มีเป็นระบบยังไงมีกี่ทางอะไรยังไงบ้างเพราะว่า นานมากแล้วนะครับที่ผมไม่ได้มา ที่ห้องฟังของคุณหมอนี้หลังจากที่ เห็นตัวเนี้ยมาตอนแรกแต่ว่าอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยก็จะมีการขยับเข้าขยับออกนะครับตอนนี้อธิบายคร่าวๆแล้วกันอาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมดนะครับแต่ว่าเอาที่พอจะ สอบถามได้ความมานะครับว่าตอนนี้ปัจจุบันนะลำโพง system ลำโพง horn ของคุณหมอนะครับWestern WE16A นะฮะ Replica เนี่ยนะครับก็เป็นระบบทั้งหมดนะฮะเป็นระบบ5ทางนะครับก็จะมีตัว ไล่ตั้งแต่ความถี่ต่ำเนาะตัวนี้เป็น ลักษณะโครงเป็น baffle นะครับข้างหลังตัว driver จะเป็น field coil นะครับ18 นิ้วนะครับแล้วก็ขึ้นมาก็เป็นตัว น่าจะเป็นอันนี้ low นะครับอันนั้นน่าจะเป็น mid low นะครับ mid low ก็จะเป็นWestern ตอง5แต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็น ของแท้หรือว่าเป็นของ replica กับบริษัทของเพื่อนคุณหมอที่เป็นคนเกาหลีนะครับแล้วก็ สมมติเป็น low mid low นะครับ แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็น mid หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับก็คืออันนี้ก็เป็น ทางที่3อันนี้ถือว่าเป็น1 2 3นะครับแล้วก็4ก็เป็น tweeter นะครับ ตัวนี้ทางที่5ก็คือ Super Tweeter ของทาง Tannoy นะครับ แล้วก็ใช้ Power Amp นะครับตัวนี้เป็นหลอด Output FU นะครับ81นะครับ FU 81นะครับของ ยี่ห้อที่คุณหมอโปรดปรานมากยี่ห้อนี้มิงดะนะครับมิงดะคุณหมอจะชอบมิงดะมากนะครับ แล้วก็ส่วน Turntable ก็จะเป็น AMT 930 ST นะครับ เครื่องเล่น CD ก็จะเป็น Esoteric เนาะตัวนี้ เดี๋ยวน่าจะเป็น K03 นะครับ ที่พิเศษก็คือตัว Preamp นะครับ จะเป็น Marantz นะครับ Marantz 1นะครับ Marantz 1สมัยนั้นยังใช้คำว่า Audio Consolette นะครับ Marantz 1นะครับ ก็ถ้าแล้วก็ถ้ามองข้างในถ้าลุไปข้างในจะเห็นหลอดที่เป็นภาค power supply ของ field coil นะครับ นะจะมีเป็นแบบลักษณะเป็น blue glow อยู่ทำโดยทาง Sound Diary นะครับของคุณแมปนะครับ แล้วก็ใหญ่ๆ อันนี้ก็คือเป็น crossover network นะครับ น่าจะ power by Mr. ขวัญนี่น่าจะเป็นช่างขวัญนะครับผมนะฮะก็อันนี้ก็คือเป็น system ที่คุณหมอเนี่ย ใช้ฟังอยู่ประจำ จากนั้นคุณหมอก็จะลองสลับปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่ว่า ช่วงนั้นนะอารมณ์เป็นอย่างไรนะครับ และอยากลองฟังเสียงแนวไหนนะครับ ก็ถือว่าเป็นการหนึ่งได้ประสบการณ์นะฮะแล้วก็เป็นการ ค้นคว้านะครับ ในสิ่งที่ตัวเองชอบนะฮะก็เล่นไปเรื่อยๆ คือเรื่องพวกนี้มันจะเป็นความชอบส่วนตัว แล้วก็มีโอกาสก็ได้มาลองแล้วนอกจากนั้นด้วยความที่มีสมัครพรรคพวกในแวดวงเครื่องเสียงนะฮะหลากหลายนะครับ ก็เลยเอาตัวนั้นมาลองตัวนี้มาลองนะครับ ทีนี้เนี่ย ที่ผ่านๆมาเนี่ยมันมีประเด็นอยู่ที่ว่าในเรื่องของลำโพง horn เนี่ยจะมีความไวค่อนข้างจะสูงนะครับ การที่จะหาตัวพวก Super Tweeter มา matching เนี่ยค่อนข้างจะยากนะครับ ที่เราเห็นกันเนี่ยก็หลักๆที่พื้นๆก็จะเป็นตัว JBL 075นะฮะที่เราใช้กันประจำนะครับ ที่ใช้กับพวกตระกูล Altec มั่ง หรือว่า JBL มั่งนะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยอื่นๆ ผมก็จะเห็นบ้างที่มันเป็น ribbon บ้างนะครับ ที่มีบางพี่ๆบางท่านใช้นะครับ แล้วก็เนี่ยก็จะมาเห็น Tannoy แต่ว่า Tannoy ตัวนี้ปกติจะใช้อยู่ใน ระบบลำโพงที่เป็นค่อนข้างสมัยใหม่ยุคใหม่นะครับ แล้วก็ที่เคยเห็นอีกทีหนึ่งก็พวก Pioneer นะครับตระกูล พวก PT PT 09 PT 9หรืออะไรทำนองนั้นนะครับ ผมจำรุ่นได้ไม่แม่นนะครับ แต่วันนี้จะเป็นครั้งแรกนะครับที่ จะเอา Super Tweeter ของยี่ห้อ Enigma รุ่น Sopranino นะครับ ซึ่งเป็น Electrostatic นะครับ Super Tweeter มาลองดูว่ากับ System Horn ที่มีความไวสูงเนี่ยว่าจะเข้ากันได้ดีเพียงไหน เดี๋ยวเราคงจะต้องพูดคุยกับทางเฮียฉางนะครับ แล้วก็ สอบถามข้อมูลทางเฮียฉางว่าในการเอา Super Tweeter Electrostatic ของ Sopranino เนี่ยมาใช้จะ matching กันยังไง แล้วก็จะปรับ crossover ยังไงให้เข้ากัน เพราะว่า เมื่อเร็วๆนี้นะครับถ้าใครได้ติดตามชมคลิปของทาง Audiophile Videophile เราได้ไปเยี่ยมห้องฟังห้องหนึ่งนะครับที่คุณ เป็นเพื่อนของคุณธีรวัฒน์นะครับ ห้องนั้นก็ใช้ Super Tweeter ของ Sopranino นะฮะเล่นกับลำโพงของเปียก้านะครับรุ่นท็อปนะครับก็ได้ผลลัพธ์ของเสียงออกมาที่ดีมากเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่า กับลำโพง Super Tweeter ที่เป็น high-end นะครับ เทคโนโลยีสมัยใหม่จะ matching กับตัวลำโพง หลักๆซึ่งเป็น เทคโนโลยีเดิมอย่างลำโพง horn ว่าจะเข้ากันมากน้อยเพียงไหนและเสียงที่ออกมาจะเป็นยังไงคือเมื่อกี้ผมมีโอกาสได้ลองฟังเสียงคร่าวๆในเบื้องต้นและ system จาก system เดิมๆเดี๋ยวหลังจากที่ ได้ฟัง มีการจูนแล้ว match แล้วเนี่ย matching แล้วเนี่ยเสียงจะเป็นยังไงแล้วก็เราจะมีแบบ พี่ๆเพื่อนๆนะฮะถ้าและอีกหลายๆท่านที่คุณหมอเชิญมาเดี๋ยวถ้ามีใครมาทันนะครับที่เราถ่ายคลิปนี้เราก็จะสอบถามความคิดเห็นว่าโอเคหลังจากที่เอา Super Tweeter ของ Enigma Sopranino ใส่เข้าไปเนี่ยผลลัพธ์ทางเสียงโดยรวมขึ้นจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรารอเฮียฉางกับ Super Tweeter Enigma Sopranino มา set up กันครับผม เฮียฉาง
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีพี่อุ้มมาด้วยเหรอสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาด้วยครับมารอ อ้าว วิทยากรผม
วันนี้มีวิทยากรรับเชิญ
เพราะว่าเดี๋ยววันศุกร์นี้ผมจะไลฟ์กับบอย
นะ
<laughs> มา
นี่คุณเขมสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเก๋เชิญครับเชิญครับโอเค
เชิญเลยครับ
นะ นะครับ
ไหนบอกว่าจะมาช่วยยกไง
คุณผู้ชมครับวันนี้คือคืนเพราะว่า
เดินเฉยเลย
อย่างที่บอกไว้ตอนต้นว่าวันนี้เราจะมีแบบพี่ๆน้องๆนะมาช่วยกันฟังแล้วก็ดูว่าเดี๋ยวเราจะ เสียงมันจะออกมาเป็นยังไงเนาะว่าเฮียฉางครับเดี๋ยวอันดับแรกเริ่มต้นกันเลย
ครับ ครับผมครับ
อยากให้เฮียฉางช่วยเล่านิดนึงนะครับว่า ทำไมคุณหมอถึงตัดสินใจ
มัน
เลือกเอา Sopranino มา
เมื่อประมาณสัก
เดี๋ยวเราเปิดไปด้วยก็ได้ครับน้องมาเปิดนะครับ
ประมาณสัก 2 อาทิตย์ที่แล้วนะคุณหมอก็ติดต่อเข้ามาบอกว่า
ครับ ครับ
คุณฉางผมอยากจะลองฟัง Super Tweeter Sopranino
อืม ครับครับ
นะ
ฮะ
ผมก็เลยอุ้มมาลองให้แกนะแล้วแกก็ฟัง
ครับ
อยู่นะแล้วก็เฮฮากันอยู่พักหนึ่ง
ครับ
แล้วก็อุ้มกลับไปเพราะว่าอันนี้เป็นการเอามาทดลอง
อ่าฮะ ลองก่อนครับ
แล้วแกก็ตัดสินใจหลังจากที่
ครับ
เคลียร์งานโล่งๆแล้วแกบอกเฮ้ยคุณฉางยกมาเลยผมซื้อไว้
อ่าฮะ เอาเลย คู่หนึ่งก่อน
คู่หนึ่งนะแล้วแกก็บอกไว้ด้วยนะ บอกว่าเอ้ยถ้าดีนะไปต่อแกมีอีก
ถ้า <laughs> มี 10 system
ประมาณ 10 system
อ๋อโอเคโอเค
นะ ผมก็เลยสั่งเข้ามาแล้วประมาณ20 คู่
<laughs>
รองรับเอาไว้ <laughs> อ้าวมาวันนี้ก็เป็นบรรยากาศเฮฮา
ใช่ใช่ฮะ
นะแล้วเนี่ยลองดูครับนี่
แกะ ลองดู นี่ครับ มาเลย
มาเลย
เฮียฉางครับไอ้คือผมสงสัยเนี่ย
ครับ
ปกติเนี่ยเท่าที่รู้มาเนี่ยพวกลำโพง horn เนี่ยความไวมันจะสูงใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ความไวมันจะสูงแล้วทีนี้เนี่ยเขาเรียกอะไรล่ะเวลาจะหาไอ้พวก driver อะไร มา match กับมันโดยเฉพาะพวก Super Tweeter เนี่ยมันหาค่อนข้างยากสมัยก่อนที่เรารู้ๆกันมันก็จะมีพวก JBL 075 อะไรทำนองนั้นแต่พอมาเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันหาที่จะมา
ครับ ครับ
match มันกันยากๆแล้ว
อันนี้แตกต่างเพราะว่าลักษณะของ
ครับ
Super Tweeter ที่ทั่วไปในท้องตลาดเนี่ยเขาจะใช้
อ่าฮะฮะฮะ
driver
ครับ
ที่แตกต่างกัน กรณีของ Enigma Sopranino เนี่ยเขาใช้
ฮะ
driver ที่เป็น Electrostatic
อิเล็กโทรฮะใช่ครับอือฮึ
นะและก็กับสิทธิบัตรพิเศษของเขาคือ Self Bias
ครับครับ อืมอืมอืม
คำว่า Self Bias หมายความว่าเราเอา Sopranino เนี่ยไปติดตั้งกับลำโพงหลักอะไรก็แล้วแต่เขาจะ
ครับ ครับอือฮึ
ปรับ
กลืนกลืนใช่ไหมอ๋อโอเคครับ
ตัวกลืน นะ เป็นสิทธิบัตรพิเศษของเขา
อืมฮึอืมฮึ
ทำให้เขาเข้ากับลำโพง
ครับ
ได้ทุกแนว
อืมอืม
แล้วก็ในเมืองไทยเนี่ย นี่น่าจะเป็นชุดที่ 3
อ่า
ที่เป็นลำโพงวินเทจ2ชุดแรกเข้ามาอุ้มไปผมก็ไม่ได้มีโอกาสไปสัมผัส
อ๋อเหรอครับ อ๋อโอเค ครับผมครับฮะ
แต่เที่ยวนี้เนี่ยจะได้เข้ามาติดตั้งด้วยตัวเอง
มา ที่ส ท
นะฮะ
ทีนี้เนี่ยโอเคเราถ้าเราดูเรื่องของความไวอ่ะโอเคเนาะมันก็ทันกันละทีนี้เดี๋ยวเราคงต้องดูในเรื่องของการปรับ
ครับ ครับ
crossover เนาะ
ครับใช่ครับ
ถ้าว่ามันจะ กลืนกับอันนี้ยังไงเพราะว่า system คุณหมอเนี่ยตอนเนี้ยมัน5ทางแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหม5ทางทีนี้ถ้าเราเพิ่มตรงนี้เข้าไปเนี่ยมันเท่ากับว่ามันจะไปเสริมต่อจาก tannoy หรือว่ายังไงครับหรือว่าเราจะต้องปลด tannoy ออก
โดยหลักการถ้า Super Tweeter ไม่ควรใช้ขี่กัน
ครับ อ๋อไม่ควรใช้ขี่กัน
เราก็ต้องเลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งก่อน
เพราะนั้นมันจะต้องถูกถีบออกตัวหนึ่งก่อนทดลองไปการทดลองก่อน
<laughs> ใช่ครับ ครับ
โอเคฮะอ่าฮะ
เที่ยวที่แล้วก็ทดสอบแทนที่ Tannoy ตัวนี้นะฮะ
แทนนอยอ๋อโอเคครับอืมอืมอืม
แล้วก็ ผลการประเมินของคุณหมอทีนี่แกก็บอกว่าผมขอสั่งซื้อ
ครับ อืม อืมอืม
ว่าใช้ก่อนตัวหนึ่ง
อ่าฮะ
นะฮะ
ครับ
ก็เราก็จะไม่คอมเมนต์แต่ว่า
ใช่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 
คุณหมอแกตัดสินใจชอบนะฮะโอเคครับ
ชอบชอบชอบโอเค นะฮะ เดี๋ยวเรายกออกมาเนาะอ่ะ
ได้
ออกมาโอ้มันแบบปึ๊กปึ๊กมากเลยนะเนี่ย ดิสตัว body ตัว body เป็นอะไรอลูมิเนียมเหรอครับ
เป็นอลูมิเนียมฮะเป็นอลลอยนะฮะ
อลูมิเนียมครับ อลอยอ๋อฮะฮะ โอเคนะโอ้
แล้ว
อย่างสวยเลย
ให้ดูด้านหน้าด้านหลัง
ใช่ครับอือฮึ
นะฮะ
เนี่ยดูด้านหลัง สวยงามงานเนียบมากเลยนะครับ
ครับครับ
งานเนียบมาก
อันนี้ก็เป็น horn นะเห็นไหมฮะมันก็เป็นปากแต่นะฮะ
ครับใช่ใช่เป็นปากแต่ใช่ครับปากแต่ ปากแต่ ข้างในก็จะเป็นแบบมีวงมี crossover อยู่ข้างในเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่พี่ไม่ได้ใส่ถุงมือได้ปะไม่เป็นไรโอเค
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตชี้แจง
ครับอือฮึ
ในการเชื่อมต่อเนี่ยเราเอาสาย jumper หรือว่าสายลำโพงที่ดีตัวหนึ่งนะฮะ
ครับ ฮะ อ่าอ่า
แล้วก็สามารถเสียบเป็น banana หรือว่าเป็น splash
ครับ
เข้าที่นี่นะฮะ
ครับ
สามารถพ่วงมาจาก input ของลำโพงได้เลยนะฮะ
ได้เลยโอเคครับ
แล้วก็ใช้ jumper jump ขึ้นมา
เข้ามาฮะ
มีวิธีการเล่น ที่อเมริกาเขาจำแนกการเล่นออกมาอยู่ 2-3 แนว
ครับ
แนวที่ 1 เขาแยกสาย
อืม
นะไปต่อที่ขั้ว amp เลย
เอาจากแอมไดเรกเข้าไป
ถ้ากับเหมือนกับเป็นใบวายมาขึ้นซูเปอร์เนี่ยอันหนึ่ง
ใช่ใช่ครับใช่ครับ อ่าฮะ
นะแต่ว่าหลักการเล่นที่ง่ายที่สุดก็คือสายลำโพงเข้าลำโพงเราเนี่ยแล้วก็จำขึ้นมา
ครับ แล้วก็ต่อจะขึ้นมา
แล้วทีนี้ตรงเนี้ยมันจะตั้งได้ว่าโยกมาที่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการ
อ่าอ่า
ตั้งจุดตัดที่ 8,000 เฮิรตซ์
อืม
ตั้งไว้ตรงกลางเนี่ยเป็น 10,000 เฮิรตซ์
1 เฮิร์ตโอเคครับ
ตั้งไว้ด้านนี้จะเป็นประมาณ 12,000 เฮิรตซ์
อ๋อโอเค
นะฮะแล้วก็ที่สวิตช์เนี่ยมันมี
มันมี gain ด้วยเนาะ
gain ขณะนี้มาตรฐานโรงงาน
0 dB
set up อยู่ที่ 0 dB
แต่เราสามารถ
ถ้าเราโยกลงนี่หมายถึงให้เขาเบาลงก็คือติดลบไปที่ 3 dB
อ๋อโอเคมันค่อนข้าง
นะฮะ
fine tune ได้ละเอียดนะ
ใช่ครับแล้วก็แน่นอนการ
มันก็ได้
set up แบบกายภาพ
ครับครับ
นะฮะ ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของผู้ใช้อย่างคุณหมอเท่าที่สังเกต
อ่าอ่า ครับ
ท่านก็จะนั่งทำงานแกก็หันข้างให้ชุดเสียงหมายความว่า
แกจะนั่ง <chuckles> อ่าฮะ อ่าอ่าอ่า
เขาจะฟังในลักษณะของโทนและอารมณ์ดนตรี
ครับ อืมอืม
มากกว่าที่จะจริงจังในเรื่องของ
จะเอาโฟกัสใช่ไหม
โฟกัสและก็เวทีเสียง
ครับ โอเคครับผม
นะฮะแล้วก็
ได้
โดยธรรมชาติการตั้งของ super tweeter
อืม
ถ้าเราตั้งเขาอยู่ในตำแหน่งที่สูง
ครับครับ
นะมันก็จะไปต่อยอดความถี่สูงต้องก็ลองดูจริงๆเนี่ยตัว
อืม
tweeter เขาอยู่ตรงนี้
ตรงสูงค่อนข้างสูงใช่ไหมกลาง
อันนี้ เสียงกลางอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าผมเลือกได้
ครับ
นะผมก็จะเลือกเขาในตำแหน่งที่สูง
อ๋อโอเค
แต่ขณะนี้การติดตั้งถ้าเราไม่ได้วัดแล้วก็ทำอะไรมาให้เรียบร้อย
ใช่
ก็หนีไม่พ้นที่เราจะต้องตั้งในตำแหน่งประมาณนี้
วางตัวนี้เป็น เบื้องต้นไปก่อนเนาะ
เป็นเบื้องต้นไปก่อน
ทดลองฟังดูก่อนนะครับ
นะแต่การบ้านในการ วางหาตำแหน่งให้เขาเนี่ยมันก็เหมือนลำโพงทั่วไป
ครับ ใช่ใช่ใช่
นะฮะ
วันนี้เราก็จะมาแค่แบบเอามาต่อฟังกันเป็นคร่าวๆเพราะว่าเรื่องของ fine tune มันต้องละเอียดเนาะ
ต้องละเอียดฮะต้องใช้เวลาและเราอาจจะต้องสร้าง
ต้องหาตำแหน่งต้องเดี๋ยวต้อง ใช่ใช่ขึ้นไป
เครื่องมือทั้งขาตั้งขึ้นมาให้เขา
ครับผมอืมอืม
โดยหลักอันหนึ่งนะฮะ
ครับ
ก็คือ เสียงแหลมถ้าดีที่สุดนะ
อืมอืม ครับ
ฮะอย่าให้เสียงต่ำเนี่ยมารบกวนเพราะว่าเสียงหูมนุษย์เราจะอ่อนไหว
ครับ ครับ
กับย่านเสียงกลางกับแหลม
อืมอืม
แล้วถ้าเสียงตัว driver เสียงแหลมเนี่ย
ครับ
โดนเบสเขย่าตลอดเวลาเงี้ย
ครับครับ
ก็ phase มันก็จะไม่นิ่ง
ไม่นิ่งอ๋อโอเค
นะฮะอย่างขนาดนี้นี่คือตู้ sub
มันก็
นะฮะ
จะสั่นหน่อย
นะถ้ามีทางเลือกอื่นเราจะหาทางเลือกอื่น
<chuckles> แล้ว หาวิธีการใหม่
Yeah, you told me the other day you'd be coming back today, but you.
ก็หลังจากที่เราติดตั้งไอ้ Super Tweeter Enigma Sopranino นะครับไปได้ระยะหนึ่งอันนี้คือเป็นเฟสแรกเท่านั้นเองนะครับลองการฟังคร่าวๆก็จะมีแบบพี่ๆน้องๆนะครับเพื่อนๆมาร่วมลองฟังแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้แต่ละท่านนะออกความเห็นนิดๆหน่อยๆว่าในการฟังครั้งแรกเนี้ยเป็นยังไงโอเคว่ามันยังคงไม่ได้มีอะไรสมบูรณ์เพียงแต่ว่าหลังจากที่เปลี่ยนเอาเข้าไปปุ๊บอะเสียงที่มันเปลี่ยนแปลงอะ เป็นอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาตามกันครับ
ก็ก่อนหน้านี้สักประมาณ 2-3 วันก็เดิมทีก็จะเป็นตัว Super Tweeter ตัวเก่า ก็จะเป็นโดมโลหะ ก็จะได้ character เสียงที่ค่อนข้างที่จะ พุ่งเข้าหาตัว นิดนึง แต่พอมาเปลี่ยนเป็น Enigma เนี่ยเราจะรู้เลยว่าการกระจายของเสียงแบบรอบล้อมรอบตัวเนี่ย มันจะเขาเรียกว่าฟังง่ายและฟังสบายกว่าครับผม ก็ถือว่า improve system ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลย มันทำให้ฐานต่ำเนี่ยฟังได้ชัดเจนขึ้นทั้งที่เรามาเพิ่มแค่ความถี่สูง
พอเราใส่ Super Tweeter Sopranino เข้าไปเนี่ยปลายเสียงแหลมนี่จะทำให้มันเปิดกระจ่างแล้วก็ฟังผ่อนคลายขึ้นเยอะเลยอะครับ แล้วรู้สึกได้ถึงแบบว่ามันมีบรรยากาศ ของ airy ที่มันมากกว่า 15 กิโลเฮิรตซ์ขึ้นมาแบบชัดๆ ถ้าเอาออกก็คงจะแบบคิดว่าไม่ได้แล้วฮะต้องคงอยู่ที่นี่อะครับ
ขอบคุณคุณหมอที่วันนี้เปิดโอกาสให้ผมได้เข้ามาฟัง system ของท่านนะครับ ฟังแล้วว่ารายละเอียดที่ออกมาเนี่ยทำให้ความกว้างของเวทีเนี่ยทำออกมาได้ดีนะได้ดีมากครับแล้วก็มันสามารถที่จะเพิ่มฐานเบสขึ้นมาได้ หลังจากที่ผมนั่งฟังอยู่นะฮะ ครับถึงแม้ว่าตอนนี้มันยัง ไม่อยู่ในตำแหน่งที่มันควรจะอยู่นะ แต่มันก็ แสดงศักยภาพออกมาได้ดีมากครับ
แต่ทีนี้เราก็มาลองผิดลองถูกไงว่า ไม่ทราบว่ามันจะเข้ากันได้ไหมเพราะว่าชุดเครื่องเสียงเราเป็นอีกแบบหนึ่งคุณภาพของเสียงเพิ่มอีก 5% 10%แต่ค่าใช้จ่ายมันเยอะไหนๆก็ไหนๆก็ลองดูชอบ
ก็ได้มีโอกาสนะฮะมา set up เบื้องต้นสำหรับ Sopranino นะฮะ Super Tweeter ตัวนี้นะฮะก็ เสียงแรกก็มีความรู้สึกประทับใจมันปรับปรุงในเรื่องของ Dynamic Transient นะแล้วก็ความกังวาน Ambient ความกังวานเหล่านี้สามารถทำได้ จะแจ้งขึ้นนะฮะแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้ก็คือการทำให้เวทีเสียงเปิดกว้างออกไปโปร่งขึ้น นะก็แต่ว่า ในยกต่อๆไปคงจะต้องทำการบ้านอยู่กับเขานะฮะเพราะว่าอย่างขณะนี้ในชุดนี้เนี่ย เสียงแหลม จุดกำเนิดเสียงแหลมเขาจะอยู่ตัวนี้ตัว horn ดำๆตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้มันก็จะมี Super Tweeter มาเสียงแหลมมาจากคนละจุด โดยแนวทางแล้วความถี่สูง ถ้ามันกำเนิดจากตรงนี้เนี่ยมันควรที่จะเอา Sopranino เนี่ยขึ้นไปอยู่ในตำแหน่ง ใกล้ๆกัน นั้นสูงก็จะกำเนิดมาจากจุดเดียวกันเป็น point source เดียวกัน นะก็เชื่อว่าถ้าผมว่าหนึ่งเนี่ยไม่ให้เขาตั้งอยู่บนซับวูเฟอร์เพราะซับวูเฟอร์มันสั่นทำให้ตัวเขาสั่น ถ้าผมว่าเราหาขาตั้งให้เขาอยู่ในเลเวลเดียวกัน ก็น่าจะ มีผลดีมากขึ้นนะฮะลองมาติดตามชุดของหมอทีในเที่ยวต่อๆไปนะครับ
You told me the other day you'd be coming back today, but you didn't. Oh no. There's not much that I can do. Really thought be us two, and I miss you, baby.